ดาวโจนส์ร่วง แปดร้อย จุดนะครับดัชนี NASDAQ ร่วง สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ตามตลาดหุ้นทั่วโลกที่มันร่วงลงมาครับ ตลาดหุ้นอเมริการ่วงในวันจันทร์นะครับ เนื่องจากตลาดทั่วโลกนะครับ ขายออกมาเนื่องจากกลัวการเกิด ยู เอส Recession ครับ โดยดัชนี Nikkei นะครับร่วง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ มันจะแย่ที่สุดต่อเท่ากับตอนปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ในเหตุการณ์ BlackMonday นะครับ ที่เกิดขึ้นที่ Wall Street นะครับทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาครับ ทั้งดัชนีดาวโจนส์นะครับร่วง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ร่วง สี่จุดหนึ่ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พวกหุ้น blue chip นะครับ มันก็ร่วงเกิน หนึ่งพันสองร้อย จุดครับ ความกลัวการเกิด ยู เอส Recession นะครับ มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์ครับ หลังจากที่ประกาศตัวเลขรายงานการจ้างงานนะครับ ในเดือนกรกฎาคมนะครับ มันแย่กว่าคาดครับ โดยที่นักลงทุนนะครับ มีความกังวลว่าเฟดจะทำการลดอัตราดอกเบี้ยครับ โดยนักลงทุนยังคงทำการขายหุ้น Mega Cap หุ้น tech อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็หุ้นที่เกี่ยวกับ เอ ไอ ครับ เช่น Nvidia นะครับ หุ้นมันก็ร่วงเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันจันทร์นะครับ ตอนนี้ก็ร่วงเกิน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดแล้วนะครับ ส่วน Apple ครับก็ร่วงลงมาครับ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ขายหุ้นออกไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ Tesla ก็ร่วง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Broadcom Super Micro Computer ก็ร่วง เจ็ด แล้วก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยที่ Bitcoin ครับร่วงอย่างหนักเลยครับ จาก หกหมื่นสองพัน เหลือ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ภายในวันเดียวนะครับ ก็ตามสูตรเดิมครับ ประธานเฟดนะครับ คุณออสแตน กูสบี้นะครับ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นนะครับ ธนาคารกลางก็จะจัดการทุกอย่าง
ตลาดแบบนี้นะครับ ก็เทรดด้วยความระมัดระวังครับ อย่าลืม stop loss take profit นะครับ แล้วก็ตั้ง risk reward ให้คุ้มเสมอนะครับ โดยที่ผมจะเน้นเทรดตลาดขาลงเป็นหลักนะครับณตอนนี้ผมเป็นดิกสอนดิกเทรดครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์คุยกันครับ